อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น
ถ้าเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้เคยทำให้คุณประทับใจจนเกิดอาการคิดถึงคิดถึง 2023 นี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นอีกครั้ง
นานแล้วที่เรา ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
กลับมาครั้งนี้ สนุกกว่าที่เคย วุ่นวายกว่าที่คิด ฟินยิ่งกว่าเดิม จิ้นหนักกว่าเดิม รักมากขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างเพิ่มเติมเป็น2เท่า
เฮ้ยโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดิ
ต่อหน้ากล้องด้วยอันนี้
อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป
ใน Our Skyy 2 เริ่มตอนแรก 19 เมษายนนี้ทางช่อง GMM 25
ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง